เสี่ยมาทำอะไรคะ
ครับผม
เสี่ยมาทำอะไรคะวันนี้
ผมว่าจะมา หาเมียอยู่แถวนี้แหละ
อ้าว งานเข้า
ยอกยอก
งานเข้าแล้ว
เพราะว่าสาวชัยภูมิมีแต่ขาวๆแม่นบอก
เขาไหมวะ เดี๋ยวดูก่อน
ดาวไม่ใช่สาวชัยภูมิดาวเป็นสาวเอออุดร
โอ้ เออ มา
ฝากหน่อยได้นี่ฝาก
ได้ได้ค่ะ
ไปสักครึ่งเดือน
ฝากไว้สักครึ่งเดือน
นี่อะไรนี่
ดักแด้
เด็กได้ค่ะ กินเป็นไหมคะ
ครับของชอบเลย
อ๋อ เสียเอารถมาฝาก
ทำไมไม่หางานวิ่งแถวเนี้ย
ฝนฝนแบบวิ่งไม่ได้แน่ๆค่ะฝนเยอะมาก
ก็เหลือสามสิบเที่ยวก็ยังวิ่งไม่ได้เลย
เสียเอารถมาฝากไว้นี่กันนะคะ
เมื่อคืนมานั่งเล่น
แล้วก็เรามีงานวิ่งต่อแล้วก็
จะให้คิดเลย น่าจะติดกันน่าดูเลยผม
เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งกัน
ก็เลยเช้าขึ้นมาฝนตก เมื่อคืนฝนยังแรง
เมื่อคืนเนี่ย
ครับแรงทุกวันอ่ะ บอกว่าได้มาอยู่สองวันตกสองวันเลยนะ กลางวันก็ตกคืนก็ตกคืนเนี่ยตก
เมื่อคืนอ่ะมันตกทุกที่แหละ
ทุกคืน ครับ ดีทั้งคืน ดีเราทำงานเสร็จก่อน ไม่งั้นแย่เลยนะเห็นเขาโพสต์ลงเฟซกันฝนแรงอยู่เขาต้องทำ
ทีมงานนั้นกลับยัง ทีมงานที่ไปวิ่งขอนแก่น
กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
นั่นไงร้อยสี่สิบจอดอยู่คันนึง
อ๋อแค่นั้นนะ
ใช่
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่หกล้อกลับมาหมดแล้ว
แสดงว่าฝนตก เพราะว่า
จริง
ขอนแก่นนี่ท่วมใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอนแก่นในเมืองท่วมดิ
ท่วมน้ำท่วม
ใช่พายุมันเข้า อืมแซ่บ
<laughs> กินมะขาม
มะขาม
มัมตลอดทางอ่ะ
ไม่ไกลนะจากท่าทองคำมาบ้านเสีย
ห้าสิบโล
ใช่ห้าสิบโลเอง
ถ้าเกิดวิ่งออกไปนู่นไกล
จากไอ้แยกไฟแดงนั้นมาน่ะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นเลย
จากสี่แยกไฟแดง
ใช่แยกไฟแดงมาเนี่ยห้าสิบโลเป๊ะเลย
ใช่ครับ พาสองคนนี้วิ่งมาก็แป๊บเดียว
อืม ไกลไหม ไม่ไกลเนาะ
แป๊บเดียววิ่งมาแค่ไม่ได้วิ่งเร็วเลยห้าสิบห้าสิบหกสิบมาเรื่อยๆกัน
ไม่พอชั่วโมงหรอก
อืม
ถึงเร็วอยู่ มาทางลัดเข้าตรงวัดนั่นแหละ
ไม่ค่อยมีรถเลยเนาะ
ครับเข้าตรงวัดแล้ววิ่งแต่ถ้ามามาเส้นหลักมันจะไกลกว่าเดิมอีกแปดเก้าโล
อ๋อถ้าเกิดผมตรงมาน่ะ
ใช่ครับไกล
ไกล
ครับ
มันแต่มันก็มาเข้าไอ้ อำเภอเหมือนเดิม
ใช่ครับ มันจะมาร่วมกันตรงสามแยกที่จะออก
ไอ้ตรงสามแยกที่น้ำท่วมตรงนั้นนะ
ใช่ครับ มันจะมาร่วมกันตรงนั้นแหละ
แต่รวมกันตรงนั้นก็คือผมจะมาจากนู่น
ครับแต่เราเนี่ย ตัดตรงมาเลยแต่เส้นทางหลักมันจะต้องโค้งไปอีกไปย้อนกลับมาอีก แล้ววิ่งยากเลยทางหลักรถเยอะ
ผมก็วิ่งเส้นนั้นแหละตอนนั้นน่ะ
ครับ ผม จี พี เอส มันพามานี่เลย
ใช่ ใช่
ใกล้เลย
แล้วถ้าผมขากลับกลับที่เดิม
กลับที่เดิม
ทางเดิม
ทางเดิมใกล้
อ่ะแล้วถ้าผมตรงไปนู่นล่ะ
ไปจะอำเภอจตุรัส
อ๋อไปที่จัตุรัสนะ
ครับ
อ๋อ
ตรงไปก็ไปชนอำเภอจตุรัสเลย
ทางไหนใกล้กว่า
ทางเดิมที่เสียไปอ่ะใกล้กว่า
นะ
เสียกลับทางไหนทางอำเภอโนนสูง
ผมยังคิดไม่ออกเลย จะไปส่งใครก่อนเนี่ย
เสียต้องไปลำไปมาดไปทางทางแถวลำไปมาดใช่ไหมครับ
แล้ว ก็ไปส่ง มะนาวก่อนแล้ว
ส่ง นี่ก่อนส่งเอง ใช่ไหม
ครับ ผมไปลงหลานทราย
ก็ต้องกลับทางนี้แหละทางอำเภอโนนสูงอะไรเนี่ย
ไอ้บ้าน บ้านยางอำเภอหลานทราย
ก็ไปโคราชดิง่ายกว่า
อย่าจอดบขสโคราชทั้งคู่เลย
ใช่ไหม หรือว่าบ้านบัว
ไปไปอำเภออะไร
ไม่ผมอำเภอหลานทราย
อยู่ตรงไหนครับ
เอาเองลง เองลงบ้านนู่นน่ะ ภาษีเอ
บ้านยาง
ไหน เมียคนไหนวะ
<laughs> มีคนไหน
อ้าว ขมอด
เออ
แต่ก่อนลมเหลือหกสิบเจ็ดสิบแล้วผมเติมมาแต่ละสัง
ทำทำ อืม
อร่อยไหมคะเสี่ย
อร่อยครับ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะถ่าย
หมดแล้วเนี่ย
<laughs> ถ่ายถ่ายเสี่ยนั่งกินอันนี้ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เออ
ดักแด้
ดักเด้
ว่าจะนอนนี่สักคืนไหม
นอนนี่ไหมนะคะ
นอนไหมนอนนี่ไหม
นอน
หมดเสื้อผ้าใส่แล้ว
หมดสภาใส่แล้ว
เอาก็ซักดิ
เออมันแห้งไม่ทันหรอก
นะ
มันแห้งไม่ทันเลย
ไม่แห้งไม่ทัน
โอ้ยดอก
นอนนี่สักคืนก็ได้เด้
เอาเข้าโรยผม ว่าไปจุดจุดเลย จุดเลยแหละ น่าจะสามชั่วโมงอ่ะ
สามชั่วโมง
ถึงอยู่บ่
เอาไปถึงแล้ว
หกล้อมายังสามชั่วโมงอีก
อืม โอ้โหเจ้าภาคนี่ใจถึงบ้านก่อนละ
ใจถึงมาแล้ว
เออ
ใช่หรอกผมเสื้อผ้าไม่ได้ซัก
เมียตามแล้วตามอีก
เสื้อผ้าไม่ได้ซักไม่ใช่หรอกเมียไม่ได้ตามหรอก
อืม
ดูจากสภาพเสื้อแล้วก็น่าจะใช่นะเสื้อผ้าไม่ได้ซักเสื้อผ้า
เสื้อผ้าจน
เออไม่เหลือแล้ว
ขาดไปแล้วโอเค
ไม่เหลือเสื้อผ้าแล้ว
ไม่ได้เสื้อผ้าแล้ว
บอกให้ซักก็ไม่ซักมีเวลาทั้งวัน
เอาเพราะว่าจะซักแล้วก็พี่ว่าจะมาเนาะมารับผมก็ไม่ซักเนาะ
อืม
หมด
มา
อืมเองก็ดู
พอมาอีกวันนึงยังไม่มาอีกอ่ะ
เองก็ดูว่าระยะทางอ่ะคำนวณเลย
อืม
ต้องถึงเย็นแน่นอน ก็ออกผมออกมา
เออ
เกือบเที่ยงแล้ว
เกือบเที่ยง
ผมก็แวะนอนแวะนี่ก่อน
เอาไว้ถ่ายคลิปที่นั่นที่นี่
ใช่
เห็นไหมเราบอกแล้วต้องเกณฑ์ต้องไว้ถ่ายคลิป
ผมก็แวะนู่นแวะนั่นกะมาถึงนี่สักสี่โมง
อืม
เอาถึงนี่สี่โมงนอนนี่คืนหนึ่งเช้ากลับ
อืม
กลับไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวกินผัดผัดเผ็ดปลาไหลค่ะ ตอนเย็นเสี่ยกินปลาไหลไหม กินอยู่ใช่ไหม
กินได้อยู่นะ
กินได้อยู่
กินแล้วก็ไหลไปเรื่อย
นะคะ
ข้าวไปไหน
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ